สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าจ้า ขอบคุณทุกการรับชมเนาะจ้า ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันที่ 27 เดือน 10 2565 กับแนวทางของแอดจอยพารวยเช่นเคยจ้า สำหรับผลสรุปหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่ 26 จ้า รอบเช้า 10 รูด ผลของรอบเช้าเนาะจ้าบนออก 715 715 จับคู่รูดไปเนาะจ้าจับคู่มี 17 18 13 14 12 อากาเสียดไปอยู่เนาะจ้าสำหรับ 13 14 เนาะจ้า เด่น 1 รูด 1 เด้งเนาะจ้า สายรูดของเฮาเด้งตรงๆเนาะจ้า15เนาะจ้า 177 1771ก็มาออกซะในหลักร้อยหลักสิบเลยเนาะสำหรับรอบเช้า ล่างออก87รุดไปเนาะจ้าสำหรับรอบเช้าเนาะรอบเช้านี่เขาวิ่งรูดอย่างเดียวเนาะจ้ารูดเด่น1รูด1จ้าสายรูดของเฮาเด้งตรงๆ15จ้า สำหรับผลของรอบบ่าย09รูดผลของรอบบ่ายนี่รูดไปเนาะจ้า184 56กะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่นิเคอิเนาะจ้าสำหรับนิเคอิวันที่26เนาะจ้ากะ ยินดีกับสายรูดสายวิ่งเนาะจ้าสายรูดสายวิ่งของเฮาก็อาจสิได้แค่รอบเช้าเนาะจ้า15เนาะจ้า15ตรงๆเนาะแต่ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆ FC หลายๆเนาะจ้าแนวทางมื้อนี้ได้หลุดไปเนาะจ้าสำหรับสายรูดของเฮาก็ได้แค่รอบเช้าเนาะจ้า15เนาะจ้าเดี๋ยววันที่27มาลุ้นกันต่อจ้า ขอบคุณทุกการรับชมเนาะจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะจ้าผิดพลาดหมดไรแอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่ๆ FC หลายๆจ้า ถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามเนาะถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าบ่มีการบังคับกันแต่อย่างใดเนาะจ้าถ้าแนวทางหลุดบ่อยๆก็พักไปก่อนก็ได้เนาะจ้าเนาะพี่ๆ FC จ้ารอให้แนวทางเขาดีๆก่อนจังค่อยมา รับชมแล้วก็ติดตามเนาะจ้าสำหรับ มื้อนี้ รอบเช้าจะอยู่ที่เด่น 7 6 รูดรอบเช้า 7 6 รูด 7 มี 7 5 7 1 78สำหรับวันที่26กับเข่าเด่น1รูด1อย่างเดียวเนาะจะเจาะกับบอกเข่าเนาะ1หา78 74 73เด่น6รูด6มี67จ้า68 61 64 65สำหรับรอบบ่ายอยู่ที่32รูด37 38 3 36 35 34จ้า21 27 28 26 25สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า รอบบ่าย25 28 21 37 35 34 64 61 68 75 71 74จ้า นี่คือหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่27เนาะจ้ากะตามนี้เลยเนาะจ้ารับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นแนวทางมีเขามีรูดผิดพลาดหมดในแอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่ FC หลายๆจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าจิ้มตัวใดก็ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าเข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าขอคนละ1ไลค์ขอคนละ1แชร์ขอคนละ1ติดตามเนาะจ้าเป็นไปได้ก็กดกระดิ่งไว้เบาๆเนาะจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า